ภาพเสียงและเนื้อหาที่จะได้รับชมต่อจากนี้อาจมีการใช้ภาษาและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เรียบร้อยอาร์ตแต่งตัวเสร็จก่อน
ขอบคุณครับ ออกนี้ครับออกนี้แล้วกัน
เมื่อกี้เห็นสาวอยู่คนนึงอ่ะอยู่ไหนแล้ว
ไหนสาววะเนี่ย นี่คนนี้เขาบอกเจ้าชู้ไหมเหรอคนนี้เขาบอกเจ้าชู้ไหมอ่ะ
ชอบสำรวจแผนที่เปล่า
เออเนี่ยคนเนี้ย เนี่ยช่อง2388นี่เจ้าชู้นะครับอันนี้ไบเกอร์ซันนะจริงๆเขาก็ไม่เจ้าชู้หรอกถ้าไม่มีใครรู้อ่ะ จริง
อันนี้แกนนำเลยเนี่ยแกนนำเลยเฮ้ยไม่ใช่ผมเป็นคนรักครอบครัวครอบครัวคนอื่นเปล่า
นี่กันนำเลยจริงๆเออ นี่อยู่ดีๆนะวันดีคืนดีโทรมาเฮ้ยกินบะหมี่เปล่ากินบะหมี่เปล่าแหมใจคอไม่ค่อยดีถามบะหมี่ชามเท่าไหร่ 1,500 1,500 นี่ฮะก็หลังจากที่ไม่ได้ออกมาหลายวัน โอ้ใครจะลั่นสุดใครจะลั่นสุดในนี้ นู่นเลยไอ้นู่นเลยลั่นสุดแล้วไปรอด ก็ไม่ได้ออกมาถ่ายหลายวันเลยนะครับนานๆออกมาทีก็ครื้นเครงดีเหมือนกันนี่เราก็มาถ่ายรูปกันนะครับเราก็ถ่ายเสร็จแล้วตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับขอบคุณนะครับ มีการขออนุญาตเข้ามาเพื่อถ่ายรูปนะครับตอนนี้ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ต้องขอบคุณกันตาม มารยาทที่ดีนะ โอ้โห ห้างร้านปิดหมดเลยนะช่วงนี้คือแบบโควิดระบาดหนักนะครับจริงๆเราก็ไม่ควรมาจับกลุ่มกันเยอะๆเนาะแต่นี้เราไม่ได้มาจับกลุ่มกันนะเราอยู่บนรถใครรถมันนะครับแล้วก็ รีบถ่ายรีบกลับ ผมคิดว่าโควิดน่าจะติดกันจากภาพถ่ายไม่ได้เนาะน่าจะปลอดภัย โอเคก็เดี๋ยวแวะปั๊มน้ำมันก่อนสักครู่โอ้ข้างหลังรถใครเนี่ยเสียงลั่นจ้าดโอเคแวะปั๊มกันหน่อย ใครเขาจะเติมน้ำมันเนี่ย อุ้ยปั๊มนี้สวยอะ สภาพเหมือนเราจะไปออกทริปกันเลยนะเนี่ย เมื่อกี้จากที่ฟังเสียงท่อนะ เสียงเราลั่นกว่าชาวบ้านชาวช่องกันเลย <laughs> ลั่นกว่าชาวบ้านชาวช่องกันเลย โอ้ปั๊มนี้สวยอะ สวยกว่าจุดที่ไปถ่ายรูปเมื่อกี้ไง อยู่ใต้ไฟอะไรมันก็ดี โอ้คันนี้ใหญ่สุดเลย อ่ะชิบหายแล้ว
เอาแล้ว
<laughs> ตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจหมดเลย <laughs> ผลไหมเนี่ยถ้าผลไม่ได้ผมขยบให้นะ ไปเลยดีกว่า <laughs> ว่าจะถ่ายรูปเล่นไปดีกว่า เอาไป โอ้ยเขาไปแล้วโอ้ยกล้อด้วยโหดจัด <laughs> โอ้โห ลมเย็นเฮ้ยลุง <laughs> โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวหายไปไหนคนนึงไอ้แซคหาย
แซ็คหาย
<laughs> ขึ้นสะพานไปแล้วว่ะ <laughs> ไปแล้ว เขาไปไหนกันเนี่ย เดี๋ยวนะถ้าขึ้นสะพานมันเลยไม่ใช่หรอ เอ๊ะอ๋อไม่เลยนี่หว่า ว้าว โอ้โหชื่นใจจัด ไม่ได้ออกมาเจอเพื่อนๆนานนะครับก็ หลังจากโควิดก็ไม่ได้ออกมาเลยเนาะ เฮ้ย เขาทำอะไรกันน่ะ โอ้โห เขาทำอะไรกันเนี่ย โอ้โห โอ้โห โควิดนะจ๊ะแต่เขายืนกันโอ้ย โอ้ อุ้ยให้อุ้ยให้ยืนกันโอ้โห โควิดก็ไม่เว้นอ่ะ โอ้จริงๆ และยืนอยู่ ยืนกันเยอะมากยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามสน.ด้วยนะ โอ้โหท่อยิงทุกดอก ตอนนี้นะโอ้โหยิงอีกแล้วตอนนี้ถ้าพูดอะไรก็น่าจะไม่ได้ยินนะครับคือเสียงดังมาก บุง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  โอ้โห ลั่นกันทุกคัน ลั่นกันทุกคันเลยอ่ะ และแรงด้วยอ่ะตามไม่ทันอ่ะ อ๋อนี่เขาเลี้ยวขวาแล้วเดี๋ยวผมตรงไปเลย ผมไปก่อนนะบ๊ายบาย อ้าวพี่เขาไปทางนู้นเขาไปทางนู้น <laughs> ใครอ่ะ อ๋อพี่คันเมื่อกี้ เอ๊ะพี่คันนี้เขามาทางเดียวกับผมไหมตอนแรกนึกว่าจะแยกไปทางนู้นกัน ฮะมีคนตามหลังมาอีกคันนึงใครเนี่ย อ๋อคนนี้ห้อง อะไรทุกอย่างโอ้ไปแล้ว อ้าวมีคนร่วมทางมากับผมตอนแรกนึกว่าจะแยกกันหมดเลย ไป ตาม โอ้โหนานๆออกมาซัดกับเพื่อนทีก็สนุกดีนะ ไปแล้ว โอ้โห ถนนโคตรแย่เลย ตะปุ่มตะป่ำจัด ไปแล้วที่ ZX10 2 คันเมื่อกี้ไปแล้วไม่ตามแล้ว <laughs> โอ้นานๆออกมาขับทีก็สนุกดีนะครับแล้วก็ ไม่ได้เจอเพื่อนมาน่าจะประมาณเดือนนึงละ เพราะว่า work from home นะครับแล้วก็ กักตัวด้วยโอ้พี่จ่า สวัสดีครับ ก็นะครับนานๆออกมาทีก็ดีเหมือนกัน